ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วระนองจังหวัดระนองได้จัดพิธีบูชาข้าวพระภายในงานมีสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวเมียนมาพร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันโดยท่านประธานสงฆ์ได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร แล้วก็เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะในการปฏิบัติธรรมให้มีความสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสค่ะซึ่งจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระนอกจากนี้นะคะทุกท่านยังได้น้อมถวายมหาทานบารมีด้วยการกล่าวคำบูชาข้าวพระและกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานอีกทั้งถวายกองบุญต่างๆเพื่องานพระพุทธศาสนาแด่คณะสงฆ์และโอกาสนี้นะคะท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญในครั้งนี้ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมพิธีทอดผ้าป่าสร้างแท้งน้ำสำหรับเก็บน้ำไว้ใช้สอยณศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วระนองซึ่งขณะนี้ทางศูนย์ได้ทำการก่อสร้างถังเก็บน้ำเกือบเสร็จแล้วนะคะยังขาดแท้งน้ำจำนวน4แท้งแท้งละ 2,000 ลิตรโดยทุกท่านที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ถือเป็นบุคคลสำคัญที่ได้สละทรัพย์ที่หามาได้ยากในช่วงเศรษฐกิจเช่นนี้นำมาฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนาค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับทุกท่านค่ะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วระนองจังหวัดระนองค่ะ